ในนาม ของครอบครัวช้างพันธุ์นะคะ อ่า แล้วก็ครอบครัวขยื่นครอบครัวเสิร์ฟกลิ่นนะคะ แล้วก็หนิงนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ ลูกหลานนะคะ คุณยายละออช้างพันธุ์ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมศพคุณยายในค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณอาจารย์เจ๊กนะคะที่นำนักแสดงนะคะมาช่วยรำทุกคืนเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆญาติคือ หนิงไม่รู้จะพูดคำไหนนะคะ เพราะว่า อย่างที่โพสต์ไปในเฟซนะคะ คือในยุคของหนิงเป็นสังคมโซเชียลนะคะหนิงก็จะขออนุญาตโพสต์ในเฟซนะคะว่าขอบคุณนะคะ เพราะว่า รุ่นหนิงเนี่ยเป็นรุ่นหลานที่ดูแลคุณยาย เพราะว่า ลูกของท่านเนี่ยเสียชีวิตเกือบทุกคนแล้ว ก็จะเป็นหลานที่ดูแลคุณยายก็จะมีความผูกพัน เพราะจะเรียกว่าแม่อแม่อนะคะ ขอบคุณจากใจของครอบครัวจริงๆนะคะที่ทุกท่าน สละเวลานะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจครอบครัวพวกเรานะคะ ในวันพรุ่งนี้หนิงขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะ หากท่านสะดวกนะคะ มาร่วมฟังสวดพระศพ คืนสุดท้ายนะคะ แล้วก็ วันพฤหัสที่ สี่ กันยายนนะคะ ที่วัดสังฆมณฑล วัดหลวงพ่อเดชนะคะ ร่วมส่งดวงวิญญาณคุณยายด้วยกันนะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ